สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มในภาคเช้าเวลา 10 นาฬิกา เป็นพิธีตักบาตร พิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันศิดา กาจธัญกร กัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต เด็กชายโซมะทัสสึโนะ และกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีอัญเชิญโถบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรอาภรณ์โอซากะ และกัลยาณมิตรเกสรอากิบะ เป็นผู้อัญเชิญถวายค่ะ ก่อนที่ทุกท่านนะคะจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ และได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม และร่วมบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ค่ะ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ 178 ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็มีเจ้าภาพได้นำผ้าป่ามาร่วมถวายทั้งหมด 4 คณะค่ะ โดยมีกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะและกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรแพรวพันธ์ยามาสกิ และกัลยาณมิตรสุดใจเทสุกะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายไฟ LED ล้านดวง รอบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยมีกัลยาณมิตรอาภรณ์โอซากะ และกัลยาณมิตรสุดสวัสดิ์ทาคาสึกะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นค่ะคณะเจ้าภาพผ้าป่าก็ได้น้อมถวายต้นผ้าป่า ส่วนท่านเจ้าภาพกองบุญต่างๆ ก็ได้ร่วมถวายปัจจัยและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และในโอกาสนี้ค่ะ ท่านเจ้าภาพผู้ปวารณา รับกองผ้าป่าเพื่อฉลอง 20 ปี วัดพระธรรมกายนางาโน่ได้ตั้งริ้วขบวน เพื่ออัญเชิญองค์เหมือนหลวงปู่ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมรับแผ่นทองเพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้าน โดยในปีนี้นะคะผ้าป่าฉลอง 20 ปี วัดพระธรรมกายนางาโน่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต และกัลยาณมิตรทิติมายูฮารากิ เป็นประธานร่วมกัน และในโอกาสนี้ค่ะ พระอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ และสาธุชนที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ